มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตจับผิดตงตงและเบส โฟกัสฝ่ายหญิงทำหน้าผิดปกติ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำเอาชาวเน็ตแห่จับผิดสีหน้าของเบสรักวนี ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้คือคลิปเก่าแล้วก็ชาวเน็ตได้ขุดขึ้นมาจับผิดค่ะ เมื่อเบสแล้วก็ตงตงควงกันไปออกช่อง YouTube ของคิมเทโฮ ซึ่งภาพนี้นะคะเบสเองมีสีหน้าที่ไม่สนุกกับคอนเทนต์เท่าไหร่ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะคะ อาทิเช่น หน้าเบสแบบว่าเมื่อยแล้ว พักษา ดูหน้าเบสด้วย ไม่ต้องรักษาหน้าไม่ต้องรักษาน้ำใจ เมื่อหมดใจก็จบดีๆ ผู้หญิงเขามีเซนส์ เหนื่อยก็พอเถอะค่ะ พักเพื่อเดินต่อ อยากให้เบสโสด คิดว่าต้องมีความสุขมากกว่านี้ หน้าเบสบ่งบอกทุกอย่าง ผู้หญิงจะรักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ผู้ชายอันนี้ไม่พูดดีกว่า เบสเองนิ่งผิดปกติ โดยคลิปนี้นะคะได้นั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่ว่าสรุปคู่จริงหรือปลอม สีหน้าของเบสก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ ต้องบอกนะคะว่าคลิปนี้ปล่อยออกมาร่วมหนึ่งปีแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ